สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ คลิปนี้เรามาอัปเดตผลการทดลองทำคริสตัลสีชมพูกันค่ะ เราเคยรีวิววิธีการทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ มีหลายวิดีโอเลย คุณผู้ชมสามารถไปลองดูย้อนหลังกันได้นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเก็บตกให้คุณผู้ชมดูกันอีกรอบค่ะ เพราะว่าเราได้คริสตัลเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ นี่คือกระปุกใส่คริสตัลของเรานะคะ เราก็ได้คริสตัลหลายชิ้น และในโหลนะคะ เป็นโหลที่เราทำคริสตัล แล้วก็วางดินสอไว้ด้านบนขึงด้วยเชือกนะคะ แล้วก็ห้อยเชือกลงไปในคริสตัล ให้คริสตัลเกาะตัวนี่อย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็วางทิ้งเอาไว้แช่ไว้เป็นเวลานาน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 จนคริสตัลก็จะค่อยๆเกาะตัว พอเราได้คริสตัลมาแล้วเราก็จะมาเก็บใส่ไว้ในกระปุกสะสมไว้ให้คุณผู้ชมดูนะคะ เดี๋ยวเรายกคริสตัลที่กำลังเกาะตัวขึ้นมาให้คุณผู้ชมดูกันชัดๆค่ะ นี่เอามาซูมให้เห็นกันชัดๆ ตอนนี้คริสตัลก็ค่อยๆเกาะตัวกันเป็นก้อนนะคะ เราก็จะรอให้มันเป็นก้อนใหญ่ขึ้น พอได้เป็นก้อนใหญ่พอสมควรแล้วเราก็จะมาเก็บใส่ไว้ในกระปุกให้คุณผู้ชมดู เดี๋ยวเราจะลองทำการทดลองไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราได้คริสตัลก้อนใหญ่ๆ สีสวยๆ เราก็จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมดูอีก อย่างอันนี้ในกระปุกที่เราสะสมคริสตัลเอาไว้ เดี๋ยวแกะมาให้คุณผู้ชมดูกันชัดๆ อันนี้เป็นก้อนใหญ่พอสมควรค่ะ แล้วก็เกล็ดของคริสตัลก็สีสันสวยงามเดียวทีเดียว ปิดเอาไว้ก่อน อันนี้เป็นกล่องมหาสมบัติของเรา คุณผู้ชมอย่าลืมไปติดตามดูวิดีโอย้อนหลังนะคะ เกี่ยวกับการทำคริสตัล อันนี้ดูแล้วน่าสนใจดีมากๆเลยค่ะ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกดปุ่ม Subscribe หรือปุ่มติดตามได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีของเล่นใหม่ๆ และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้มาร่วมสนุกกับเราด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ